ไม่แปลกที่คอการเมืองเชื่อว่าทักษิณชินวัตรจะเป็นปัจจัยสำคัญเสริมพลังทางการเมืองให้พรรคเพื่อไทยนับจากนี้ แต่คงเร็วเกินไปถ้าจะพูดว่าการกลับมาของทักษิณ จะพลิกกระดานการเมืองแบบเบ็ดเสร็จ ยิ่งในสายตาของคู่แข่งทางการเมือง การกลับบ้านครั้งแรกในรอบ 17 ปีของทักษิณอาจไม่ช่วยให้สถานการณ์ของเพื่อไทยดีขึ้นมากนัก อะไรทำให้มั่นใจว่าคนที่เปลี่ยนจากแดงมาเลือกพรรคก้าวไกล จะไม่เปลี่ยนใจอีกในเมื่อเรายังไม่มีผลงานในแบบที่อีกฝั่งเขาอ้าง
โอ้ยผลงานพรรคก้าวไกลเยอะมากตั้งแต่อนาคตใหม่คือความจริงใจความตั้งใจในการเดินชนปัญหาเสนอปัญหาไม่ย่อท้อนะครับ
ครับ
แล้วก็แม้แต่จะถูกรังแก ถูกเนี่ยจะยุบพรรคอะไรเนี่ยคนก็ยิ่ง มีความคนที่กลางๆเขาก็มาหมดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่เป็นสีส้มเนี่ยก็ไม่ได้หมายว่าแดงทั้งหมดนะครับมีคนที่เป็นเหลืองเหลืองอ่อนๆเหลืองคุยได้อดีตกปปสก็ยังมีก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาก็ศรัทธาแล้วก็ชอบชื่นชมในอุดมการณ์แม้แต่คนที่
ครับ
ไม่ชอบคุณธนาธรไม่ชอบคุณทิมไม่ชอบอะไรต่างๆแต่เห็นว่าต้องมีพรรคแบบนี้ไว้เขาก็เลือกพรรคสีส้มคราวที่แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เช่นนั้นในเชียงใหม่นี่ไม่เปลี่ยนถึงขนาด7 ใน 10เลยนะฮะไม่มีทางตอนแรกผมยังไม่เชื่อเลยนะตอนที่ <coughs> ผลการเลือกตั้งขอไป ตอนประมาณตีหนึ่งเดี๋ยวผมดูอยู่เชียงใหม่มา5แล้ว
ครับ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยผมไม่อยากนอนเลยไม่อยากหลับเลยหลับพอตื่นมาตัวเลขมันเปลี่ยน
ครับ
ตื่นมาเปลี่ยนจริงๆกลายเป็น7เลยเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้ขนาดนั้นนะครับแม้แต่สันกำแพงเองอ่ะบ้านเกิดคุณทักษิณเองเนี่ย
7 จาก 10
ครับ 10ไล่เหลือ2ด้วยไม่ได้3ด้วยใช่ไหม
เพื่อไทยเหลือ2 ครับ
และเขตหนึ่งของคุณจุลพันธ์เนี่ยเกือบแพ้นะครับแพ้ไป256แต้มเองชนะไป256แต้มเอง
ครับ
นะครับ
ก็จะมีแค่คุณจุลพันธ์กับคุณศรีโสภา
ครับครับ
ที่เข้ามาในฐานะสสเขตของเชียงใหม่บ้านใหญ่ถูกมองว่าล้มระเนระนาดเลย ในฐานะผู้
คือปกติจริงๆแล้วเนี่ยเชียงใหม่ไม่มีบ้านใหญ่นะ
ครับ
ถ้ามีก็มีหลายบ้านแต่ไม่ใหญ่จริง โอเคแหละทางการเมืองในอดีตที่ผ่านมาก็ไทยรักไทยหรือเพื่อไทยเขายึดครองอยู่แต่ว่าเขาประมาทไง หลายเขตอย่างเขตหลายเขตเนี่ยแทบจะไม่ลงพื้นที่เลยมากระดิกตัวทีหลังก็ไม่ทันแล้ว นะครับไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าอย่างพวกสสผู้สมัครของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขา พูดง่ายๆเขาวางแผนเดินเนี่ยแทบทุกหลังคาเรือนเลยนะ
ครับ
แต่หมู่บ้านนี่ครบแน่บางทีเขาเดินแทบทุกหลังคาบางคนเขาก็เห็นใจบอกเฮ้ยตั้งแต่มีการเลือกตั้งมายังไม่เคยเห็นผู้สมัครมาถึงบ้านเลยไกลแสนไกลเขาวางแผนเดินให้ บางทีไปซ้ำก็มี
แสดงว่าทั้งหมดที่พูดมาทำให้อาจารย์มองว่าต่อให้คุณทักษิณมาตอนนี้ก็คงจะสายไป
สายไปอาจจะกระเตื้องผู้บ้านนิดหน่อย และโดยเฉพาะยิ่งการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างน้อยสุดเขาก็คงมีความคิดที่จะ ไม่อยากใช้คำว่าแก้แค้นแก้ตัวแก้มือผลการเลือกตั้งจาก7
ครับ
ใน 10ใช่ไหม ของพรรคสีส้มหรือได้แค่2เนี่ยและการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมาถึงนี่คือการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคราวที่แล้วเขาก็เกือบแย่นะกว่าจะชนะคุณบุญเลิศบุญฤทธิ์กรได้เนี่ย
แดงเปลี่ยนเป็นส้มคือวาทกรรมหลังเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่แพร่หลายในแวดวงการเมือง การรักษามวลชนเดิมและดึงกลับคนที่ปันใจจากพรรค จึงเป็นโจทย์ในสนามที่เพื่อไทยเผชิญหน้ากับก้าวไกล คุณทักษิณมาแล้วในอดีตเนี่ยกลุ่มคนเสื้อแดงหรือคนที่เป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยเขาถูกมองว่ามีบางคนบางปีกเปลี่ยนจากสวมเสื้อแดงไปสวมเสื้อสีส้มลำพังแค่คุณทักษิณมาปรากฏตัวบนแผ่นดินไทยแบบนี้มันจะทำให้คนที่เปลี่ยนเสื้อไปแล้วเปลี่ยนกลับมาสวมสีแดงได้ไหมครับ
น่าจะยากนะ เพราะบทเรียนหรือประสบการณ์ในการชิงไหวชิงพริบหรือเปลี่ยนขั้วในการตั้งรัฐบาลก็เป็นบทเรียนสอนเขาเยอะนะครับเขาเยอะแต่โอเคแหละมันก็คงมีเกิดอาการกระเตื้องขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุด คุณอุปการหลายๆอย่างที่คุณทักษิณเคยทำไว้ในอดีตนะ
ครับ
เช่นโครงการ30 บาทหรืออะไรก็แล้วแต่กองทุนหมู่บ้านก็ยังหลายคนก็ยัง ได้รับผล ได้รับผลคุณอุปการอันนั้นอยู่นะครับแต่ว่าจะให้กลับไปเหมือนเดิมเนี่ยไม่มีทางมันจบไปแล้วนะครับมันจบไปแล้ว แล้วโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแม้ว่าจะมาเชียงใหม่ในวันสองวันนี้ก็ตามใช่ไหมก็คงมีปฏิกิริยาบ้างแต่ไม่หมดหรอก เพราะหลายคนก็มีความรู้สึกว่าเหมือนถูกหักหลังเนี่ยนะครับ
ความรู้สึกแบบนี้เพิ่งมาเกิดขึ้นเหรอครับในช่วงเวลาที่ของการจัดตั้งรัฐบาล
ในช่วงจัดตั้งรัฐบาลนะครับบางคนในช่วงแรกๆตอนที่ผลการเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยบางคนก็ยังบัตร2ใบใช่ไหม
ครับ
ใบหนึ่งก็ให้พรรคเพื่อไทยใบหนึ่งก็ให้พรรค ก้าวไกลเขาก็ยัง แบ่งแต่คราวนี้ต่อไปไม่มีแล้วครับคงไม่มี
เมล็ดพันธุ์ความคิดก่อเกิดความมั่นใจความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง 17 ปีทำให้แกนนำคณะก้าวหน้าเชื่อว่า อดีตนายกทักษิณไม่อาจพลิกสนามเลือกตั้งให้ย้อนกลับไปเหมือนยุครุ่งเรืองในอดีตได้ แต่นี่คือการอ่านฉากการเมืองผ่านสถานการณ์และแนวคิด ยังไม่นับรวมกลยุทธ์การเมืองที่นักเลือกตั้งในสภาเคี่ยวกรำมาหลายสิบปี นำไปสู่คำถามสำคัญว่านี่คือมุมมองที่ประมาทเกินไปหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคู่ตรงข้ามนำทัพโดยทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี